ครับสวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดียามเช้าคือเอาละครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยครับเด้อลุงป้านาครับ ลูกๆหลานๆครับ FC ทุกคนเพื่อนพ้องมิตรสหายแล้วครับผม คือเก่าละครับ ว่าสิบ่มาเก็บภาพฝากพี่น้องก็คือว่าละ เป็นบ่เป็นได้อยู่ครับ เคยได้เฮ็ดซุมื้อนะ เคยได้หามาฝากซุมื้อนะครับภาพไก่ภาพกาเฮา ยินดีต้อนรับเลยครับเด้อเข้าสู่ช่องคนเปลี่ยนชีวิต Channel ครับผม วิถีชีวิตแบบบ้านๆครับ ก็จังซี่แหละครับผมนี่ พ่อไก่พ่อกาเฮาคือเก่าละ ว่าหมู่บ้านนี่ว่าสิบ่ มาเก็บภาพบ่สนอกกับบ่เป็นได้อยู่ครับ หมู่บ้านนี่ เคยเก็บฝากพี่น้องซุมื้อ ไก่น้อยนี่ยังสองตัวครับ จับบ่ได้ มันหมดหน้าหมดหลังอยู่นะพี่น้อง เก็บวันนี้ไว้ก่อนพี่น้องจะว่ากันไหมเด้อครับ ต่อครับผม อันนี้ฟ้าวครับคันนี้ ไก่มันตีกันเลยฟ้าวไปแยกมันนะครับพี่น้อง อย่ามันตายนะครับ กลับมาก็คือเก่าครับ เห็นไก่เห็นกาคือเก่า เกือบในโลกครับเห็นหูบ่นั่น แม่นบ่บุ เป็นไหนเนาะครับพี่น้องเขาเหย้าหรือบ่ท่านนั้น ตั้งบ้านพี่น้องเขาสูงหรือบ่ครับหรือจังไหน ตั้งนี่เรา สิแห้งแล้งครับนี่สิตายแล้วบ่ตายแล้วอยู่นี่ ฝนก็ว่าแต่สิตกก็บ่ตก แต่ฝนเนาะครับเนาะชาวนาเฮาก็ได้ ว่าสิบ่มาเก็บภาพฝากพี่น้องกันจักจังได๋ดอกคิดจังได๋ดอกครับ แล้วมันได้เฮ็ดมาซุมื้อแล้วบ่ได้ มันได้เก็บมาฝากซุมื้อนะพี่น้อง มันออกหา เก็บภาพไก่ฝากพี่น้องซุมื้อ ว่าสิบ่เก็บว่าสิจัก 3-4 มื้อจังสิ หาให้พี่น้องเบิ่งซะดอก ก็เลยจักเป็นจังได๋ดอก ออกมาดีกว่าก็เลยว่า ผู้ใดสนใจครับไก่กะมิ่นเข้ามาได้เด้อครับเด้อ มาเบิ่งเอาเด้อครับนี่ โลละ85โลละ80ซั่นละ กำลังใหญ่กำลัง บ่หยาบนะพี่น้อง มันก็สิเริ่มอ้วนขึ้นตัวพี่น้องไก่ปล่อยมันออกกันนะ ให้กว่าหันอยู่ครับ นั่นแหละขังไปทีนึง จ่อยเบิดแล้วตีกันทุกคนโลนเบิดนี่ แจ้งจังปางเด้อพี่น้อง บ่มีเมฆเลย เบิดฝนมันคิดว่า คือจังไหนก็บ่จักแหละครับ คือแดดจังซี่ยามเช้านี่ บ่ายมาสิฝนบ่จักคือ เบิ่งซะก่อนครับ คันตกมาก็ดีกันครับ มันก็สิได้ ใส่ให้ชนะแน่นะซุ่มแน่ สวนก็เปียกสิซุ่มแน่ล่ะครับ ถ้ามันตกว่า อย่างไรก็ขอบคุณเขาแล้วครับพี่น้อง พี่น้อง FC ทั้งฝั่งทั้งสปป.ลาวก็ ขอขอบใจหลายด้วยครับเด้อ FC เฮาทั่วโลกก็ขอบคุณหลายๆครับผม มีหยังก็เม่นก็มาถามได้ครับมา สงสัยหยังก็ เม่นเข้ามาได้ ฝากด้วยครับเด้อซอยๆกันนะครับ ฝากบอกต่อครับ กดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามกดกระดิ่งมานำนะครับเด้อฝากน้ำแน่ ขอโตแล้วพี่น้องวันนี้ เหลือไก่อีกจังไรครับ แต่ก็เข้าบ้านคือว่าลาแดด คุณ จังพ้อกัน EP หน้าครับผม มื้อครับ แต่ผมมีหยังเปลี่ยนแปลงคลาดเคลื่อนเป็นอุปสรรคครับผม กับมันคิดเบิ่งก่อนว่าจะไหนจะไหนนะ คือมื้อนี้นะว่าสิบ่มาเก็บภาพฝากพี่น้องกัน คิดคือเก่า เอาซ้ำนี้ก่อนครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสวัสดีครับผม